คลิปนี้นะครับเดี๋ยวมาอัปเดตรถครอบครัวมีมากกว่า ห้าสิบ คันนะมี Fortuner อยู่ประมาณ เจ็ด คัน m ิ X ประมาณ แปด คันนะฮะที่สำคัญผมอัปเดตรถครอบครัวขนาดเล็กไม่ว่าจะเป็น Mobilio บี อาร์ วี Avanza ผ่อนเริ่มต้นเพียง เจ็ดพัน บาทที่สำคัญเครื่องยนต์นะฮะ สองจุดสี่ มีราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท พี่ๆคนไหนสนใจรถครอบครัวราคาถูกที่เพชรยนต์มีเยอะมากนะมีมากกว่า ห้าสิบ คัน สนใจคลิปนี้ห้ามพลาดนะครับ สวัสดีพี่ที่สนใจรถครอบครัวมือสองทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ผมปานเพชรยนต์เช่นเคยนะฮะวันนี้ผมมาอัปเดตสต็อกรถนะฮะทั้ง Fortuner และ m ิ X เลยนะช่วงแรกก็จะอัปเดตในเรื่องของตัว m ิ X ไปก่อนนะครับแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยก็จะเป็นตัว Fortuner นะฮะมีผ่อนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท แล้วก็ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น บาทนะมีด้วยนะสำหรับตัวรถครอบครัวที่เป็น Innova นะครับถ้าเกิดว่าพี่คนไหนสนใจเนี่ยก็สามารถทักกันเข้ามาได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า หรือแชทไลน์มาได้ P A R N P I หนึ่งเก้าเก้าสอง สำหรับคันนี้เป็น Crossover นะฮะอันนี้ผมจะแถมให้ในช่วงท้ายนะครับคันนี้ผ่อนประมาณ หมื่น นิดๆนะถ้าเกิดว่าพี่สนใจพี่สามารถเข้ามาคุยรายละเอียดกันได้นะครับที่สำคัญนะ m ิ X ของเรานะมีรถประมาณ สิบ กว่าคันนะครับจอดอยู่ตรงนี้ประมาณ น่าจะ สิบ คันแล้ว แล้วก็ข้างหลังก็มีอีกเข้ามาใหม่ ราคาเริ่มต้นที่ ห้าแสน บาทนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นรถครอบครัว ราคาของเราเริ่มต้นที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นอยู่ด้านหลัง ถ้าเกิดว่าใครอยากอยากสอบถามในเรื่องของราคา เก้าหมื่นเก้าพัน เนี่ย ทักมานะครับ ทักไลน์มาหาผม เดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดตัวรถให้นะครับ เพราะว่ามันอยู่ด้านหลังผมอาจจะไม่ได้เดินไป เป็นตัวนิสสันนะครับ ใครสนใจโทรมาเบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า หรือ add ไลน์ได้นะ P A R N P I หนึ่งเก้าเก้าสอง คลิปนี้นะครับจะมาอัปเดตในเรื่องของรถครอบครัวนะครับทั้งหมดเลยนะฮะที่จอดอยู่ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวจะมี Innova อีกคันหนึ่งเดี๋ยวจะชแวบไปให้ดูนะครับถ้าเกิดว่าพี่สนใจพี่สามารถโทรหาผมได้ที่ศูนย์ แปด สอง เบอร์ด้านล่างนี้นะฮะโทรมาได้เลยนะครับอ่ะนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มต้นที่ m ิ X คันแรกเลยดีกว่านะฮะคันนี้ผมบอกก่อนนะเลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน โล หนึ่งหมื่นแปดพัน โลถือว่าใช้งานน้อยมากๆนะครับคันถัดไปเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ หรือพี่คอยอ่าหรือพี่รอชมนะ สามจุดศูนย์ ปี สองพันยี่สิบสอง ปีใหม่ๆคันนี้เลขไมล์ หนึ่งหมื่นแปดพัน โลได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะตัวนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า Elegant ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะได้สีขาวมุกแบบนี้นะฮะก็คือถ้าเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ยตัวนี้จะได้เป็นสีขาวมุกแค่คันเดียวในเพชรยนต์อีกหนึ่งคันเนี่ยจะเป็นขับสี่คือ โฟร์ wheel เลยเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าพี่สนใจคันนี้มาดูรายละเอียดใกล้ๆกันนะครับเลขไมล์ หนึ่งหมื่นแปดพัน โลในราคา หนึ่งล้านแปดหมื่น บาทผ่อนเพียง หมื่น อ่าประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะฟรีดาวน์ได้สำหรับใครที่กำลังมองหา m ิ X ไว้ใช้งานสักคันคันนี้ได้เป็น Elegant น้องป้ายแดงเลยนะครับเหลี่ยมสันคมตัวรถค่อนข้างที่ชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะแก้มข้างแนบชิดสนิทแบบนี้ไม่มีอ้าออกนะครับแล้วก็ในเรื่องของเซ็นเซอร์ก็ได้มาทั้งหมดนะฮะแปดจุดด้วยกันหน้าสี่หลังสี่สวยๆนะเหลี่ยมสันคมตัวรถด้านข้างชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับบันไดข้างมีมาให้ rack หลังคามีมานะครับสวยๆแบบนี้นะเปิดเข้ามาด้านในเดี๋ยวให้ดูนิดหนึ่งนะครับคันนี้ที่แตกต่างจากตัวท็อปนะครับตัว Elegant เป็นตัวรองท็อปเนาะตัวท็อปมันจะมีเรื่องของระบบ เอ ดี เอ เอส ที่อยู่บน กระจกมองหลังนะครับ แต่คันนี้ไม่มีนะพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction cruise control มีมาให้ครบเลย หน้าจอ touch screen มีมาให้แอร์ดิจิตอลออโต้เกียร์ออโต้มาพร้อม manual mode นะครับ แล้วก็เบาะหนังสีน้ำตาลเต่งๆตึงๆ แบบนี้ ลดการสะสมความร้อนลดการเมื่อยล้าเวลาขับขี่นะ ได้เป็นเบาะหนังเทคโนโลยี Coolmax มาแล้วนะครับ ด้านหลังกว้างๆแบบนี้สามารถนั่งได้หลายคนนะครับสำหรับจริง ๆ มันนั่งตรงนี้แถวเนี้ยอาจจะนั่งได้ถึงแปดเอ่อสี่คนเลยนะ มันเป็นหน้า สอง หลัง สี่ ข้างหลังอีกสองเนี่ยครับ มันอาจจะได้ถึง แปด คนเลยนะครับ รถเจ็ดที่นั่งก็จริงนะ ฝ้าเพดานนะฮะสะอาดสะอ้านไม่มีร่องรอยของอักขระใด ๆ เลยนะครับ ด้านท้ายนะฮะตัวนี้เปิดไฟฟ้าได้ด้วยนะ เปิดไฟฟ้าได้เลยนะครับสำหรับใครสนใจคันนี้อยู่ ราคาก็สมเหตุสมผลนะครับกับเลขไมล์หมื่นแปดพัน โลนะครับ ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านแปดหมื่นบาท มาดูตัวนี้เพิ่งหลุดจองมาด้วยนะครับ มาดูฝั่งนี้กัน นะเปิดเข้ามานะครับก็นี่สวยๆแบบนี้ปุ่มปรับรถกระจกอยู่ด้านข้างจอยสติ๊กปรับองศากระจกมีมาให้นะครับพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction นะครับ cruise control มีมาให้แบบครบเลยนะครับปุ่ม multifunction แบบนี้นะครับเบาะไฟฟ้าด้านคนขับมีมาให้แล้วนะฮะถ้าเกิดว่าพี่คนไหนสนใจคันนี้เลขไมล์หมื่นแปดพัน โลได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาหนึ่งล้านแปดหมื่น บาท สนใจโทรมา ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า add ไลน์ได้ P A R N P I หนึ่งเก้าเก้าสอง คันถัดมานะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ขับ สอง ต่อไปจะเป็นตัวโฉม Dynamic ไมล์แค่หลักหมื่นนะ ประมาณ ห้าหมื่น กว่า แล้วก็มี สี่หมื่น ด้านหลังด้วยเดี๋ยวพาดูนะครับ คันนี้นะครับเป็นตัว สามจุดศูนย์ Ultimate ขับ สอง นะฮะ คันนี้ได้ปี สองพันยี่สิบสอง รถสวยน่าใช้ได้สีบรอนซ์เงินแบบนี้ดูแลรักษาง่าย เลขไมล์เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ สวยๆแบบนี้ แปดสี่หนึ่งหนึ่ง ทะเบียนนี้เลยนะครับ แล้วก็เหลี่ยมสันคมตัวรถค่อนข้างที่จะชัดเจน ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้ม เดี๋ยวพาดูรอบคันนะครับ นี่ไฟหน้าไม่มีแตกไม่มีร้าวกระจังหน้า ก็เงาเงาคมๆแบบนี้ จุดเชื่อมต่อด้านแก้มข้างไม่มีอ้าออกนะครับล้อแม็ก ยี่สิบ นิ้วเหมือนกันนะฮะแต่ว่าตัว Elegant จะได้เป็น สิบแปด นิ้ว บันไดข้างมีมาเหลี่ยมด้านข้างชัดเจนไม่มีบุบเลยนะครับรถสวยอ่า rack หลังคามีมาให้แบบนี้นะภายในก็ค่อนข้างเหมือนกันที่แตกต่างกันก็คือในเรื่องของอ่าเนี่ยฮะระบบ เอ ดี เอ เอส นะครับแต่ว่าดูสภาพภายในแล้วไมล์เจ็ดหมื่นก็ถือว่าใช้งานน้อยมากนะครับก็ถือว่าใช้งานน้อยมากมี ambient light มาให้แบบนี้สภาพค่อนข้างที่จะเต่งๆตึงๆเบาะไม่ช้ำนะครับพวงมาลัยก็ไม่ช้ำนะฮะหน้าจอ touch screen เชื่อมต่อพวก Apple CarPlay ได้นะครับถ้าเกิดว่าสนใจคันนี้นะฮะราคาหนึ่งล้านห้าหมื่นบาทหนึ่งล้านห้าหมื่นบาทฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หมื่นเจ็ดพัน ปลายนะพี่นะสนใจทักกันมาได้นะครับรถสวยน่าใช้ด้านหลังก็แบบนี้เลยนะครับไฟท้ายสวยๆไฟทับทิมสองจุดเซ็นเซอร์ด้านหลังให้มาถึงสี่จุดเลยนะครับนี่นะ อ่ะแล้วก็โลโก้ของ Isuzu ให้มาครบนะครับตัวนี้จุดเชื่อมต่อต่างๆนะฮะนี่ชัดเจนนะครับไม่มีอ้าออกนะฮะเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มบันไดข้างมีมาให้ rack หลังคามีมาให้นะครับมาดูฝั่งนี้กันบ้างเดี๋ยวดูเรื่องของสภาพแล้วกันนะฮะคันนี้แป้นเบรกแป้นคันเร่งนะครับค่อนข้างที่จะไม่ค่อนข้างที่จะไม่มีร่องรอยนะครับสวยเลยนะสวยเลยไมล์แค่ เจ็ดหมื่นห้าพัน โลตัวนี้เป็น Adaptive Cruise Control มาให้แล้วสำหรับคันนี้มีระบบ เอ ดี เอ เอส ถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะถ้าเกิดว่าพี่คนไหน สนใจคันนี้ในราคา หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทนะครับ โทรมาที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า add ไลน์ได้ P A R N P I หนึ่ง เก้า เก้า สอง นะครับ สวยๆเลยนะเดี๋ยวมาคันถัดไปตัวโฉม Dynamic คันนี้เนี่ยคาดว่าเลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่น ห้าหมื่นเก้าพัน นะ ถ้าจำไม่ผิด อ่ะ ห้าหมื่นเก้าพัน แต่ข้างหลังอ่ะจะเป็นไมล์สี่หมื่นหกพัน เดี๋ยวพี่รอชมนะครับ ในราคานะฮะที่ไม่แพงมากนะครับ ราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับสำหรับคันนี้ได้เป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับ สวยๆ เหลี่ยมสันคมตัวรถค่อนข้างที่จะชัดเจน ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะกระจังหน้าสวยๆแบบนี้เคลือบโครเมียมมานะครับ แล้วก็โครเมียมแบบสีดำนะฮะตัวนี้ได้สเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังมาให้แล้ว จุดเชื่อมต่อแก้มข้างต่างๆ ไม่มีอ้าออกเหลี่ยมสันคมตัวรถค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับสภาพโดยรวมผมว่ามันเป็นรถเกรด A นะครับเพชรยนต์คันรถเกรด A อยู่แล้วนะล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วสิบแปด นิ้วขอโทษที two-tone ปัดเงามาแบบนี้นะครับรถสวยๆเหลี่ยมสันคมตัวรถด้านข้างก็ไม่มีบุบเลยนะมาดูภายในกันนิดนึงนะครับฝั่งนี้ข้างหลังไมล์สี่หมื่นหกพันเดี๋ยวพาดูนะครับนี่พวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multi นะฮะนี่สวยๆเลยหน้าจอ touch screen ได้ สามารถเชื่อมต่อพวกบลูทูธที่สำคัญดูทีวีได้ด้วยนะครับดูทีวีได้แบบนี้เลยนะเบาะหนังเทคโนโลยี Coolmax ลดการสะสมเหมือนกันนะเป็นเบาะเดียวกันกับโฉมปัจจุบันนะครับเป็นเบาะรุ่นเดียวกันกับโฉมปัจจุบันนะปัจจุบันก็ใช้ Coolmax แต่ว่าคนละ คนละเขาเรียกอะไรอ่ะ คนละแบบ มันมันเบาะคนละทรงนะฮะนี่สวยๆนั่งได้หลายคนเหมือนกันนะครับ ใครสนใจคันนี้นะฮะราคาไม่แรงนะอยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท เลขไมล์ห้าหมื่นเก้าพัน กิโลปี ยี่สิบ สนใจทักมาด้านล่างนะครับช่องทางติดต่อด้านล่างเลยนะครับอีกคันนึงนะครับเดี๋ยวคันถัดไปเนี่ยสีขาวแต่ว่าผมจองมาแล้วเดี๋ยวแต่จะให้ดูสภาพนะครับผมจองแล้วลูกค้าจะมารับรถวันเสาร์ที่ สามสิบ นะครับสำหรับคันนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของอ่าตัวนี้เป็นโฉมเดียวอีกเช่นกันเป็นตัวโฉมโฉมเดียวกันกับตัวสีดำเมื่อกี้นะครับเลขไมล์น้อยกว่า สี่หมื่นหกพัน โลราคาเท่ากันนะครับ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อน หนึ่งหมื่นสี่พัน รถสวยๆเหมือนกันนะนี่นะครับแก้มข้างแนบชิดสนิทแบบนี้ไม่มีอ้าออกสภาพโดยรวมสวยมากนะครับสภาพโดยรวมสวยมากให้ดูภายในนิดนึงนะครับคันนี้เลขไมล์ สี่หมื่นหกพัน โลปี ยี่สิบ นะครับ สี่หมื่นหกพัน โลนะสวยๆนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction นะฮะหน้าจอนะครับสามารถดูทีวีได้ด้านหลังกว้างๆนะฮะมีจอกลางให้แบบนี้ฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านนะครับถ้าเกิดว่าพี่คนไหนสนใจราคาหนึ่งล้านอ่าขอโทษทีแปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ถือว่าราคาไม่แรงเนี่ยสีขาวคันนี้ผมเพิ่งจองไปเมื่อคืนนี้เองนะครับคันนี้นะราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า โฉมเดียวกันนะครับเลขไมล์แสนสามแต่ว่าได้เป็นสีขาวมุกแบบนี้สวยมากผมบอกเลยปี ยี่สิบ สนใจ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยเรามีออเดอร์มาเรื่อยๆนะครับมีออเดอร์มาเรื่อยๆลูกค้ามาดูรถชอบแล้วก็จองเลยเมื่อวานนะครับอีกหนึ่งคันเนี่ยจะเป็นราคาที่ถูกที่สุดของ m ิ X โฉม Dynamic ได้เป็นสีแดงแบบนี้ราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับเลขไมล์เจ็ดหมื่นสองพัน กิโลนะได้เป็นสีแดงแต่คันนี้มีตำหนินิดนึงพี่คือจริงๆไม่ได้โดนชนมานะครับมันมีการถอดฝาท้ายออกไปซ่อมเดี๋ยวพามาดูนะฮะคันนี้ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่น สามพัน นะฮะหนึ่งหมื่นสามพัน เนี่ยมันมีตอดฝาท้ายไปซ่อมนะฮะจริงๆรถไม่ได้โดนโครงสร้างเดี๋ยวพาดูกันฮะเนี่ยฝาท้ายมันมีรอยขันไขขยับแบบนี้นะครับมันมีการเสียของฝาท้ายจริงๆไม่ได้โดนชนสังเกตดูตรงนี้ก็ได้นะครับสังเกตดูนะจุดเชื่อมต่อต่างๆนะถ้าโดนชนมาตรงนี้มันจะแตกร้าวออกจากกันแล้วมีจุดเชื่อมนะครับแล้วก็สนิมขึ้นแต่คันนี้ไม่ได้โดนชนมานะในเล่มเขาลงไว้นะครับว่ารถแค่ไปซ่อมฝาท้ายมาเท่านั้นนะครับไปซ่อมฝาท้ายมาแล้วถูกที่สุดนะฮะแล้วก็มีสีแดงอีกคันนึงในราคาที่แพงกว่าคันนี้ประมาณ สามหมื่น ก็คือ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับได้เป็นสีแดง เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นี่คันนี้เลยนะครับสีแดงนะใครสนใจคันนี้ทักมานะครับโทรมาศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า คันนี้เลขไมล์แสนสามนะครับได้เป็นโฉม Dionic ดูทีวีได้เช่นกันนะสวยๆได้ปี สองพันสิบเก้า นะครับหลังแหลกหลังคามาแต่ว่าเบาะเนี่ยจะแตกต่างจากตัวสีขาวกับสีสีดำตอนแรกนะครับตัวนี้จะได้เป็นเบาะธรรมดาไม่ได้เป็นเบาะ Coolmax ภายในก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับในราคาที่ย่อมเยานะ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน นิดนิด หมื่นสามพัน ปลายนะฮะ สนใจทักได้นะแล้วก็อีกหนึ่งคันตัวนี้น่าจะเป็นคันสุดท้ายที่เป็น MU-X มันมีคันหนึ่งขับสี่เขาเอาไปรีวิวอยู่คันนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า Elegant เลขไมล์ หกหมื่นแปดพัน กิโลได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเลขไมล์ หกหมื่นแปดพัน โลถือว่าใช้งานน้อยปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคา เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเบื้องต้นนะครับคันนี้ติดจองอยู่นะติดจองอยู่แล้วต้องติดตามสถานะของของรถคันนี้ดีๆนะครับรถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันได้เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะครับเหลี่ยมสามคมตัวรถด้านข้างชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะล้อแม็กเป็นแบบสีเทากันเป็นแบบใบพัดบันไดข้างมีมาให้นะครับอืมเห็นไหมแหลกหลังคามีมานะครับด้านหลังก็เป็นเปิดไฟฟ้านะครับอ่ะสำหรับสาวก MU-X ก็จะอัปเดตรถประมาณนี้ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของ Fortuner มีใครมองหาขับสี่แบบนี้บ้างนะครับ MU-X ขับสี่นะฮะคันถัดไปเนี่ยจะเป็นมันมีมันมีราคาที่ถูกที่สุดครับแปดห้าเก้าด้วยนะครับถูกที่สุดเดี๋ยวคันประมาณคันที่สามคันนี้ติดจองเดี๋ยวผมข้ามคันนี้ติดจองอยู่เดี๋ยวผมข้ามคันนู้นคันต่อไป MU-X ถูกที่สุดอ่า Fortuner ถูกที่สุดนะครับสำหรับคันนี้นะฮะทะเบียน ห้าสามแปดหนึ่งนะฮะคันนี้เป็น Sigma โฟร์นะเป็นของเครื่องยนต์ สองจุดแปด Sigma โฟร์ รถสวยน่าใช้เลยนะครับเหลี่ยมสามคมข้างๆชัดเจนนะภายในได้ออกแบบเบาะเป็นสีส้มนะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับภายในเบาะเป็นสีส้มแบบนี้เลยนะครับนี่สวยๆพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction cruise control มีมาให้นะฮะสำหรับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะอ่าขอโทษที สองจุดแปด นะหน้าจอ touch screen เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับด้านหลังกว้างๆแบบนี้ฝาท้ายไฟฟ้าสำหรับรุ่นนี้มีมาให้แล้วคันนี้ Fortuner นะครับเป็นตัว Sigma โฟร์ ในราคานะครับ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทราคาปรับลงแล้ว เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเรียกไม่แสนสองแสนสองพันนะครับได้ปี สองพันสิบเก้า สนใจคันนี้เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า โทรมาได้นะครับคันถัดมาจะเป็นมิวจะเป็น Fortuner น่าจะเป็นตัวที่ถูกที่สุดนะฮะถูกที่สุดนะฮะแล้วหรือต่อไปเนี่ยจะเป็นสีขาวคันนี้ถูกที่สุดแล้วนะครับสำหรับ MU-X อ่ะมันมีคันนึงนะราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ปี สิบสี่ ใครสนใจสีบรอนซ์เงินโทรมาได้นะครับโทรมาได้นะคันนี้ได้เป็นสีดำนะครับเป็นปี สองพัน สิบ สิบเก้า นะครับอ่าปี สิบเก้า ไมล์แสนห้านะพี่นะ ปี สิบเก้า ไมล์แสนห้าราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ถือว่าถูกที่สุดในโซนนี้ละนะฮะรถสวยน่าใช้แบบนี้เลยเหลี่ยมสันคมตัวรถค่อนข้างที่จะชัดเจน ไม่มีบุบไม่มีลักยิบนะครับนี่สวยๆแบบนี้นะครับรถสวยภายในเนี่ยจะออกแบบเป็นสีน้ำตาลนะครับออกแบบเป็นสีน้ำตาลแต่ไม่มี cruise control นะรุ่นนี้ยังไม่มี cruise control แต่เบื้องต้นเนี่ยได้เบาะไฟฟ้ามาให้แล้ว แบบนี้เลยนะครับมี push start มาให้พวงมาลัยหุ้มหนังตกแต่งด้วยลายไม้แบบนี้นะครับลายไม้เนี่ยช้ำนิดนึงพี่นะครับช้ำนิดนึงเดี๋ยวแก้ไขให้นะครับไปขัดก็ออกเพราะว่าแลกเกอร์มันลอกนะครับหน้าจอ touch screen สามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้เบาะหนังเนี่ยมันเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าสนใจก็ตามนั้นพี่ที่สำคัญนะฮะที่เพชรยนต์นะมีดอกเบี้ยพิเศษนะพี่นะดอกเบี้ย สองจุดสามเก้าสี่ ปี สองจุดห้าเก้าห้า ปี สามจุดห้าเก้าหก ปี สี่จุดสี่เก้าเจ็ด ปีเท่านั้นนะครับคันสีขาวคันนี้นะฮะแล้วก็มีข้างหลังอีกคันหนึ่งคันนี้ แปดแปดเก้า ปี สิบเก้า ไมล์แสนสอง แปดแปดเก้า ปี สิบเก้า ไมล์แสนสองฟรีดาวประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับได้สีขาวมุกแบบนี้เลยนะ สี่สองสองศูนย์ นะครับสภาพโดยรวมเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยเกรด A นะสวยเกรด A เลยนะดูนะฮะคันนี้ไมล์แสนสองถือว่าใช้งานน้อยมากๆเดี๋ยวดูภายในนิดนึงนะครับรถสวยมากเลยนะเดี๋ยวให้ดูภายในแต่ถ้าใครอยากดูเจาะจงนะสามารถโทรมาทักมาได้คันถัดไปก็จะเป็นสีขาวเหมือนกันพวงมาลัยก็ไม่ช้ำนะพี่นะดูสังเกตดีๆลายมุงลายไม้อยู่ครบนะพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction นะครับคูอ่าถ้าเป็น สองจุดสี่ จะไม่มี cruise control นะอ่าจออ่าหน้าจอ touch screen สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้รับสายวางสายในพวงมาลัยได้ cool box ต่างๆมีมาครบมาดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังก็กว้างๆแบบนี้สามารถนั่งได้หลายคนสนใจคันนี้ก็โทรเข้ามาได้นะครับอีกหนึ่งคันนะฮะนี่สีขาวแล้วก็คันถัดไปเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ นี่ สองจุดแปด คันนี้นะครับเดี๋ยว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 กลับมาเป็นตัว ที อาร์ ดี นะครับแปลงหน้าแปลงท้ายมานะครับในราคา เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับคันนี้เป็นตัว สองจุด สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ นะฮะแปดเจ็ดเก้า ปี สิบแปด ไมล์แสนหนึ่งหมื่นนะครับ สองจุดสี่ แปดเจ็ดเก้า ปี สิบแปด ไมล์แสนหนึ่งหมื่นผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ปลายนะครับด้านในก็สวยๆนี่เห็นไหม นะ แปดเจ็ดเก้า ปี สิบแปด ได้สีขาวมุกนะครับรถสวยน่าใช้เหมือนกันนะฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านนะครับก็ปุ่ม multifunction ต่างๆเหมือนกันเลยนะครับยกเว้น cruise control คันนี้ยังไม่มีแล้วก็อีกคันนึงนี่ตัวอ่า ที อาร์ ดี นะพี่นะคันนี้แปลงหน้าแปลงท้ายมาสังเกตไฟท้ายนะครับไฟท้ายเนี่ยเป็นของปีโฉมใหม่นะแต่คันนี้รถได้ปี สิบแปดนะครับเป็นตัว ที อาร์ ดี อันเนี้ยอันเนี้ยปี สิบแปด สิบเก้า ไฟจะเป็นประมาณนี้แต่คันนี้ได้ได้ไฟท้ายแบบใหม่มานะครับแบบตัวโฉมโฉมปัจจุบันโฉม Legender อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไฟหน้าก็ใช่ด้วย ไฟหน้าก็เปลี่ยนมาแบบนี้นะครับคือคันนี้เป็นเป็น ที อาร์ ดี ปี สองพันสิบแปด แปลงหน้าแปลงท้ายมานะครับในราคา เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ขออภัยนะฮะเดี๋ยวผมลองเช็คดูอ่ะถูกต้องครับ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ปี สิบแปด เลขไมล์เก้าหมื่น นะครับ รถสวยเหมือนกันนะฮะเนี่ยโฉมหน้าจริงๆมันเป็นโฉมเดียวกันกันนี้ แต่ว่าคันนี้เป็นตัว สองจุดแปด ที อาร์ ดี มี cruise control หลังคาสีดำมาให้แบบแบบนี้เลย ถ้าสนใจคันนี้ก็โทรเข้ามาเบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า คันถัดไปนะเป็นคันสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะไปเรื่องของ Innova เดี๋ยวไป Innova เนี่ยก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูโซนนู้นนะครับ Innova ราคา หกแสนเก้าหมื่น บาท ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณอ่ะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนหมื่นบาท หนึ่งหมื่น บาทนะ แล้วก็มีนู่นตัว Leader ด้านหลัง เดี๋ยวพาไปดูนะฮะ นี่ MU-X คันนี้สีบรอนซ์นะสีเทาดำเพิ่งเข้ามาใหม่ เจ็ดแปดห้าเจ็ด นะครับ เป็น Fortuner สองจุดสี่ วี แปดแปดเก้า ปี สิบเก้า เลขไมล์แสนหนึ่งนะครับ ปี สิบเก้า เลขไมล์แสนหนึ่งคันนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน บาท ได้สีบรอนซ์นะเลขไมล์แค่แสนเดียวภายในก็ไม่ช้ำเดี๋ยวดูนิดนึงนะฮะ ภายในไม่ช้ำใครอยากเห็นตัวรถจริงเข้ามาดูได้นะครับ ก่อนเข้ามาแจ้งหน่อยนะครับ ว่าจะมาดูรถโทรหามาเลยครับ โทรหาผมบอกบอกว่าอ่าขอมาดูรถหน่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าอ่าพี่ถ้าเกิดเข้ามาแล้วอ่ะช่วยติดต่อหน้าร้านบอกว่ามาหาคุณปานหน่อยมาหาน้องปานนะฮะคันนี้เป็นตัว นี่ครับ รถสวยนะ เป็นตัว Leader นะครับ สองจุดสี่ จี Leader ได้สีดำนะครับ ล้านห้าหมื่นนะแต่ว่าติดจองอยู่เสียดายนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูรถที่ นี่คันนี้เดี๋ยวแถมให้นะครับสำหรับคันนี้เป็นอ่า Corolla Cross นะครับ หกแปดเก้าผ่อนประมาณ หมื่นหนึ่งพัน นะครับ หมื่นหนึ่งพัน หมื่นหนึ่งพัน ปลายปี ยี่สิบเอ็ด ไมล์แสนหนึ่งนะครับ Corolla Cross ไมล์แสนหนึ่งนะหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ปลายนะ สนใจคันนี้ทักมานะครับ ได้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดแบบนี้เลยสนใจทักมาได้ สอบถามกันเข้ามานะครับ Fortuner อีกหนึ่งคัน คันนี้ได้ปี น่าจะปี ยี่สิบ นะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเหมือนกันหน้าใหม่เลยนะ เป็นหน้าปี ยี่สิบ นะพี่นะ สนใจก็ลองทักกันเข้ามา ราคาไม่แรงนะครับสำหรับสีดำคันนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในเรื่องของ Innova นะครับ มีอยู่คันหนึ่งเป็นสีขาวมุก ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หมื่น บาท ถ้าเกิดว่าพี่สนใจนะ ตอนนี้เรามีดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดสามเก้าสี่ ปี สองจุดห้าเก้าห้า ปี สามจุดห้าเก้าหก ปี สี่จุดสี่เก้าเจ็ด ปีเท่านั้นนะครับ นอกเหนือจากรถครอบครัวที่ผมให้ดูเนี่ยเนี่ยเห็นไหมตัวนี้ ซี เอส อาร์ Hybrid ตัว High เราก็มีตัว Altis เราก็มีนะครับ ที่สำคัญ Altis เนี่ยมีมากกว่า ห้าสิบ คันเลยนะครับ ผมอัปเดตให้เลยนะ ก่อนเนี่ยทางผ่านเราพี่ ทางผ่านที่เราจะไปเจอกับตัวของอ่า Innova นะครับ มีรถให้เลือกเยอะเลยสำหรับทั้ง Altis นะฮะโฉมหน้าเก่าโฉมหน้าใหม่ หรือจะเป็นในเรื่องของ Civic โฉมนี้นะครับ เอฟ ซี นี่เห็นไหมสวยๆ แล้วก็ Camry สองจุดศูนย์ จี สองจุดห้า Hybrid มีหมดเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าพี่สนใจคันไหนพี่สามารถทักมาสอบถามผมได้นะ เดี๋ยวผมพาดูนะครับ มีรถราคารถครอบครัวราคาประมาณแสนเก้า แสนเก้า แสนเก้าเนี่ยคันนี้นะครับ เป็น Space Wagon นะฮะ นี่เป็น สองจุดสี่ นะครับ Space Wagon อีกหนึ่งคันที่น่าใช้เหมือนกันสำหรับคันนี้ ได้ราคาอยู่ หนึ่งแสนออกขอโทษสี่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท ปีปีศูนย์เจ็ดนะครับ เลขไมล์ เลขไมล์แสนเก้านะครับ ขอโทษนะ สามสองเจ็ด สนใจคันนี้ทักมาได้นะครับ อีกหนึ่งคันนะฮะ คันนี้เป็น ในเรื่องของ Innova ในราคานะครับ นี่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สองจุดแปด จี ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ปี สิบแปด ไมล์แสนหกนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งหมื่น นิดๆ สนใจทักมาได้สำหรับคันนี้นะครับ ตัว Innova คันนี้นะ รถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับ นี่สวยๆเลย พี่ๆคนไหนสนใจคันนี้สามารถทักกันเข้ามาสอบถามกันได้ นอกเหนือจากรถครอบครัวตรงนี้นะครับ เราก็ยังมีรถครอบครัวขนาดเล็กที่เป็นพวก บี อาร์ วี นะครับ หรือ โมบิลิโอ ผ่อนราวๆ เจ็ดพัน นี่ นิสสัน เออร์ติก้า แบบนี้เราก็มีนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ย บี อาร์ วี นะครับผม แต่ใครอยากเห็น โมบิลิโอ ด้านหลังนี่ ตัวเนี้ย Avanza นะครับ แล้วก็ โมบิลิโอ นะฮะ พี่ๆคนไหนสนใจนะครับ ที่เพชรยนต์มีรถให้เลือกมากกว่า สี่ร้อยห้าร้อย คัน สนใจโทรมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า นะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่พี่รับชมกันจนจบ เดี๋ยวผมมาอัปเดตรถให้ใหม่อีกทีนึงนะครับ ในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตคลิปเดี่ยวรถสวยๆนะครับ ให้พี่รับชมก่อน แล้วก็เดี๋ยวอัปเดตในเรื่องของรถรวมให้พี่เนี่ยประมาณ อ่าอีก สองสาม วันแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆที่รับชมจนจบกดไลค์กด Subscribe กดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ